ประเทศไทยเรามีจำนวนผู้ป่วยถือว่ามากนะครับ มากติดอันดับต้นๆของโลกเราเลยนะครับ 1 ใน 3 ของคนไทยเรามีภาวะยีนแฝงของธาลัสซีเมียอยู่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติ รายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN2 ค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวศศิปิยาเชื้อชาติ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ หากเราจะพูดถึงโรคที่เป็นโรคทางพันธุกรรมนะคะ แน่นอนนะคะ ดิฉันคิดว่าโรคในเป็นอันดับแรกๆนะคะ คุณผู้ชมจะต้องคิดเหมือนดิฉันแน่ๆ ว่าโรคอันดับหนึ่งนะคะ ที่เป็นโรคทางพันธุกรรมเนี่ยคือโรคโลหิตจางหรือว่าธาลัสซีเมียค่ะ ซึ่งคนไทยนะคะก็มีจำนวนกลุ่มจำนวนมากนะคะที่เป็นโรคธาลัสซีเมียนี้นะคะ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยใครจะเป็นกลุ่มเสี่ยงบ้างนะคะ แล้วก็เราจะใช้ชีวิต หรือว่ามีวิธีป้องกันอย่างไรนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทางด้านกุมารแพทย์นะคะโรคเลือดและมะเร็งนะคะ ขออนุญาตยินดีต้อนรับค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรีดาวานิชเศรษฐกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หมอขออนุญาตเรียกพี่หมอเลยนะคะพี่
ได้ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณพี่หมอมากๆที่มารับเชิญในวันนี้นะคะ ทีนี้ขออนุญาตค่ะพี่หมอคะรบกวนพี่หมอช่วยเล่าเรื่องเกี่ยวกับโรคธาลัสซีเมียให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ ว่าโรคธาลัสซีเมียเนี่ยคืออะไรแล้วเป็นโรคอย่างไรคะพี่หมอ
ครับ โรคโลหิตจางธาลัสซีเมียนะครับ หรือว่าโรคซีดเนี่ย มันคือภาวะโลหิตจางที่เกิดจากภาวะพันธุกรรมเม็ดเลือดแดงของคนเราที่ผิดปกตินะครับ จริงอยู่ครับโลหิตจางนั้นเกิดจากหลายสาเหตุนะครับ บางคนขาดสารอาหารนะครับบางคนมีปัญหาความบกพร่องของเม็ดเลือดจากสาเหตุอื่นๆ หรือว่าไขกระดูกสร้างไม่ได้ แต่ว่าเรื่องโรคโลหิตจางธาลัสซีเมียนั้นเป็นเกิดจากพันธุกรรมเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันความบกพร่องเนี่ยอาจจะเป็นทั้ง ยีนหรือพันธุกรรมที่สร้างเม็ดเลือดแดงนั้นมันขาดหายไป
ค่ะ
นะครับ หรือว่าพันธุกรรมนั้นๆมันมีโครงสร้างที่ผิดปกติ
ค่ะ
ทีนี้พอตัวต้นแบบที่สร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงมีความผิดปกติ ก็ทำให้ตัวเม็ดเลือดแดงของคนเรานั้นมันมีความไม่แข็งแรงนะครับ อาจจะมีลักษณะตัว
ค่ะ
เซลล์ขนาดเล็กนะฮะมีความผิดบิดเบี้ยวผิดปกติแล้วก็เปราะแตกสลายง่าย
ค่ะ
เวลาเม็ดเลือดแดงประเทศไทยเรามีจำนวนผู้ป่วยถือว่ามากนะครับมากติดอันดับต้นๆของโลกเราเลยนะครับก็เลยเป็นเหตุที่ ทำให้เกิดโรคโลหิตจางได้อันเนื่องมาจากธาลัสซีเมีย
ค่ะ
ครับ
แล้วไม่ทราบว่าผู้ป่วยในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มีผู้ป่วยจำนวนมากน้อยเท่าไหร่คะพี่หมอคะ
ครับประเทศไทยเรามีจำนวนผู้ป่วยถือว่ามากนะครับมากติดอันดับต้นๆของโลกเราเลยนะครับ จากการสำรวจของหน่วยงานทางสุขภาพนะครับ คนที่ป่วยด้วยโรคธาลัสซีเมียนั้นมีถึง1% นะฮะ1%
ค่ะ
ถ้าคนไทยเรามีประมาณ60กว่าล้านคน
อืม
นะครับเด็กหรือผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยด้วยโรคโลหิตจางธาลัสซีเมียนั้นอาจจะมีร่วม 600,000 กว่าคน
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าโรคโลหิตจางธาลัสซีเมียนั้นมันมีหลายแบบหรือหลายระดับนะครับ
อื ม
บางคน รุนแรงไม่มากนะครับอาจจะทานยาบำรุงเลือดบำรุงกรดโฟลิกนะครับที่ทานกันเม็ดสีเหลืองๆ
ค่ะ
บางคนรุนแรงปานกลางอาจจะมีความซีดที่อาจจำเป็นต้องให้ได้รับเลือดบ้างเป็นบางครั้งคราวเวลาที่เขาเจ็บป่วยมีไข้ติดเชื้อหรือไม่สบายอย่างอื่น หรือแบบที่มีความสำคัญที่สุดเพราะเป็นปัญหาใหญ่ของสาธารณสุขไทยก็คือแบบเบต้าธาลัสซีเมียซึ่งถือว่ามีความซีดรุนแรง
ค่ะ
รุนแรงนั้นเป็นยังไงเป็นขนาดที่ว่าถ้าซีดมากแล้วเกิดในเด็ก เด็กคนนั้นเนี่ยจะไม่สามารถเจริญเติบโตได้ทัดเทียมกับเพื่อนๆเขาเด็กอาจจะมีการเจริญเติบโตล่าช้าตัวเล็กตัวเตี้ยตัวแคระแกรนนะครับรวมถึงอาจจะมีรูปลักษณ์หน้าตาที่ผิดปกติ
ค่ะ
นะรูปหน้าผิดปกติหรือว่ามีท้องป่องนะเพราะว่าม้ามหรือตับซึ่งเป็นอวัยวะในช่องท้องมีขนาดโตด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
งั้นกลุ่มโรคเบต้าธาลัสซีเมียนั้นก็ อาจจะพบได้ น่าจะหลายหลายหมื่นคนเลยนะฮะในจำนวน
ค่ะ
600,000 กว่าคนซึ่งก็เป็นปัญหาใหญ่ของบ้านเราครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็เห็นที่บอกว่าโรคธาลัสซีเมียเนี่ยคือโรคที่เป็นโรคพันธุกรรมใช่ไหมคะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยโรคพันธุกรรมเนี่ยหมายความว่าเด็กถ้าเกิดมาเนี่ยเขาก็จะสามารถคือเขาก็จะเป็นตั้งแต่โดยกำเนิดเนี่ยเรื้อรังไปจนตลอดชีวิตเลยตรงนี้นี่จริงจริงไหมคะพี่หมอ
ครับก็เป็นความจริงนะครับผมขออนุญาตปูพื้นสั้นๆง่ายๆนะครับว่าอย่างโรคโลหิตจางธาลัสซีเมียที่เราคุยกันเนี่ยมันมี2ชนิดใหญ่ๆนะครับ พอดีนักวิทยาศาสตร์เขาเป็นใช้ภาษาอังกฤษนะฮะก็เลยใช้ชนิด A กับ B นะฮะถ้าเป็นคนไทยก็ใช้กอไก่กับขอไข่
ค่ะ
ชนิด A เนี่ยทางการแพทย์ก็เรียกว่าอัลฟา
ค่ะ
ชนิด B ก็เรียกว่าเบต้านะครับที่เรียกตามนี้ก็ตามลักษณะของพันธุกรรมเม็ดเลือดแดงหรือว่ายีนที่สร้างเม็ดเลือดแดงที่อยู่คนละตำแหน่งในโครโมโซมของร่างกายคนเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในทั้งสองชนิดนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาซีดโลหิตจางได้ในระดับที่แตกต่างกันนะครับ
อืม
อย่างที่พี่มาถามมาเนี่ยชนิด
ค่ะ
อัลฟานั้นอาจจะมีปัญหาตั้งแต่เด็กปฏิสนธิอยู่ในครรภ์มารดา
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็มีความซีดอาจจะซีดมากนะถึงขนาดที่เด็กคนนั้นอาจจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ถ้าเขาเป็นชนิดอัลฟาธาลัสซีเมีย
อืม อืม ค่ะค่ะ
1นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับสตรีที่ตั้งครรภ์นะครับในการดูแล ทางหมอสูติแพทย์ที่ดูแลสตรีที่ตั้งครรภ์ต้องคำนึงจุดนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
หรืออาจจะเป็นชนิดอัลฟาธาลัสซีเมียที่เป็นปานกลางก็มีครับกลุ่มนี้ก็อาจจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้แล้วก็ซีดปานกลางไปตลอดนะครับ
อืม
นานๆอาจจะจำเป็นต้องเติมเลือดบ้างนะครับ
นั่น
หรืออย่างชนิดเบต้าชนิดเบต้าก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่ผมได้เกริ่นไปแล้ว
ค่ะ
ชนิดเบต้านั้นอาจจะไม่ได้มีปัญหาตอนเป็นเด็กเล็กในครรภ์เด็กทารกในครรภ์นะครับแต่มันจะเกิดปัญหาตอนที่เขาเกิดมาแล้วอาจจะสักอายุสัก6เดือนหรือขวบหนึ่งขึ้นมาก็จะเริ่มมีความซีด นี่ความซีดแบบเบต้าธาลัสซีเมียมักจะมีปัญหาซีดเรื้อรังและค่อนข้างรุนแรงกว่าแบบอัลฟา
ค่ะ
นะครับแล้วรุนแรงแค่ไหนอาจจะถึงขั้นจำเป็นที่ต้องได้รับเลือดทดแทนไปตลอดทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับ
อืม ค่ะ
ถึงจะมีร่างกายเติบโตแข็งแรง ทัดเทียมกับเพื่อนๆเขาครับ
ค่ะค่ะ ที่คุณหมอบอกว่าโรคธาลัสซีเมียเนี่ยมีทั้งอัลฟาแล้วก็เบต้าซึ่งระดับความรุนแรงเนี่ยก็จะต่างกันใช่ไหมคะแต่ระดับความรุนแรงในที่นี้เนี่ย
ครับ
แล้วจริงๆแล้วแท้ที่จริงแล้วสามารถรักษาหายได้ไหมคะถึงแม้ว่าเห็นบอกว่ามีทั้งอัลฟาแล้วก็เบต้า
ครับ
ค่ะ
ในการจัดลำดับว่าเราจะรักษาอย่างไรนะครับก็ขึ้นกับ สุขภาพของเด็กคนนั้นการตรวจร่างกายแล้วก็ระดับเลือด นะครับ
อืม
และถ้าเรารู้ว่าเป็นชนิดเบต้าเนี่ย เรารู้การพยากรณ์
ค่ะ
มองถึงอนาคตเขาได้ว่าถ้าไม่ได้รักษาให้เต็มที่
ค่ะ
เด็กคนนี้อาจจะไม่สามารถเติบโตเท่าเพื่อนๆ
ค่ะ
อาจจะมี รูปลักษณ์หน้าตารูปร่างที่ดูผิดปกติ อาจจะมีปัญหาทางจิตใจเพราะว่าโดนเพื่อนล้อเลียนว่าทำไม
ค่ะ
เธอดูประหลาด
รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนค่ะ
รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนนะดูซีดๆเหลืองๆท้องป่องๆนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วที่สำคัญถ้าซีดมากๆและเป็นเรื้อรังมีปัญหากับโรคหัวใจ หัวใจโตหรือว่าเสี่ยงกับหัวใจวาย ก็คือถ้าเด็กกลุ่มนี้โรคเบต้าธาลัสซีเมียไม่ได้รับการดูแลที่เต็มที่เพียงพออาทิเช่นการให้เลือดสม่ำเสมอเพียงพอ เขาอาจจะอายุไม่ยืนนักนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้คือกลุ่มเบต้าธาลัสซีเมียนะครับงั้นในการรักษาเนี่ย
ค่ะ
ก็อิงกับการได้รับเลือดเป็นหลักนะครับเลือดจากผู้บริจาคใจดีทั้งหลายเนี่ยนะฮะที่บริจาคผ่าน
อืม
อาจจะทางสภากาชาดไทยหรือว่าทางคลังเลือดของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยหรือโรงพยาบาลใหญ่ๆที่จะช่วย
ค่ะ
ยืดอายุต่อชีวิตให้เขามีสุขภาพดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่เป็นภาระระยะยาว
อืม
ของเด็กที่เป็นโรคเบต้าธาลัสซีเมีย
ค่ะ
นะครับถ้ากลุ่มอัลฟาธาลัสซีเมียที่เมื่อกี้ทางพี่มาได้ถามมาแล้วเนี่ยนะฮะกลุ่มอัลฟาธาลัสซีเมียอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นที่ต้องเติมเลือดทุกเดือน
ค่ะ
แต่ถ้าเขามีความไม่สบายมาซ้ำเติม ติดเชื้อเป็นไข้ไม่สบายอย่างอื่นเขาอาจจะซีดกระทันหัน
ค่ะ
การซีดกระทันหันทำให้เด็กคนนั้นป่วยกระทันหันหรือเสี่ยงกับหัวใจวาย
ค่ะ
นะครับเพราะความซีดดังนั้นกลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นต้องได้รับเลือดบ้างเป็นบางครั้งคราวนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เด็กทุกคนหรือผู้ใหญ่ก็ตามที่เป็นโรคธาลัสซีเมียก็ควรจะทานยาบำรุงเลือด
ค่ะ
นะครับตัวยาบำรุงเลือดที่เหมาะสมจะเป็นยาเขาเรียกว่ากรดโฟลิกนะครับ
ค่ะ
หรือว่าโฟเลตนั่นเอง
ค่ะ
นะครับ
แล้ววิธีการดูแลรักษา ของเขาเนี่ยระหว่างตัวระหว่างธาลัสซีเมียที่เป็นแบบอัลต้ากับอัลฟาอัลต้ากับเบอัลฟากับเบต้าเนี่ย
อัลฟากับเบต้าครับ
มีวิธีการดูแลตัวเองยังไงคะพี่หมอ
ครับ
มีการรักษายังไงคะดูแล
ครับ ถ้าเราก็มองในแง่ความรุนแรงของระดับเลือดหรือความซีดนะครับขึ้นกับผลเลือด
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าในภาพรวมเนี่ยจะทั้งสองชนิดหรือว่าจะซีดมากซีดน้อยก็ตามเนี่ยควรดูแลสุขภาพให้ดีนะครับทานอาหารครบถ้วนที่มีประโยชน์ตรงตามโภชนาการนะครับยิ่งผมเป็นหมอเด็กก็อาจจะเน้นสุขภาพของเด็กเพราะว่าเด็กเป็นอนาคตของพวกเราอนาคตของชาติเราก็อยากให้เขาเติบโตมีสุขภาพดีรูปลักษณ์หน้าตาดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เด็กๆโรคธาลัสซีเมียนั้นไม่ได้มีปัญหาทางสมอง
ค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาทางสติปัญญานะครับ เด็กหลายๆคนนั้นเรียนเก่งมีความสามารถอื่นๆมันติดแค่ว่าสุขภาพทางร่างกายเขาอย่าปล่อยให้เขาซีดเกินไปอย่าปล่อยให้เขาเสี่ยงกับภาวะที่ซีดมากจนหัวใจทำงานหนักหรือหัวใจ
ค่ะ อืม
วายนะครับซึ่ง
ค่ะ
สิ่งต่างเหล่านี้ก็รวมไปถึงว่าก็ควรพยายามป้องกันไม่ให้มีเรื่องอื่นมาซ้ำเติม การติดเชื้อหลายๆอย่างนั้นปัจจุบันมีวัคซีนป้องกันได้ในเด็กก็จะย้ำว่าในเด็กนั้นควรได้รับวัคซีนตามมาตรฐานทุกตัว
อืม ค่ะ
หรือแม้กระทั่งวัคซีนทางเลือกบางตัวก็เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณานะครับ เด็กนั้นไม่สามารถจะยืนหยัดดูแลสุขภาพเขาเองที่ผมฝากถึงท่านผู้ชมก็คือท่านเองเป็นผู้ปกครองท่านเองเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับหรือญาติของเด็กที่ป่วยท่านเองนอกจากต้องเข้าใจในเรื่องนี้เพื่อจะได้ดูแลเด็กของท่านลูกหลานของท่านได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะฮะ
ค่ะ
ท่านต้องให้กำลังใจเด็กของท่านและกำลังใจตัวท่านเองนะครับอย่างที่คุณหมอกล่าวแล้วว่าถึงเขาจะป่วยทางกายแต่มันมีทางรักษาให้เขาสบายขึ้นหรือสุขภาพดีขึ้นแต่อย่าให้เขามีความทุกข์ทางใจนะครับให้เขายืนหยัดมีที่ยืนในสังคมได้เขายังถือว่าเป็นคนที่มีคุณภาพได้ติดอยู่ที่ว่าจำเป็นต้องได้รับการดูแลรักษาที่ครบถ้วนสม่ำเสมอซึ่งตัวนี้มันก็เลยออกจะมาเป็นภาระ
อืม ประกอบกันค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญของการดูแลแล้วก็เรื่องภาระเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆซึ่งกระทบในภาพรวม ของทางระดับสังคมหรือระดับประเทศเราด้วย
ค่ะค่ะแล้วกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงอะคะพี่หมอกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนไหนบ้างอะคะเป็นใครบ้างอะคะพี่หมอ
ครับ ภาวะแฝงธาลัสซีเมียหรือยีนพันธุกรรมเม็ดเลือดแดงที่ผิดปกตินั้น เราพบบ่อยมากๆนะครับในคนไทยเรา พบถึงประมาณร้อยละ 30-40 นะครับหมายความว่าอย่างไรหมายความว่า1ใน3ของคนไทยเรามีภาวะยีนแฝงของธาลัสซีเมียอยู่ซึ่งยีนแฝงก็แปลว่าไม่มีอาการแต่ว่ามันมียีนซ่อนอยู่มีพันธุกรรมเม็ดเลือดแดงผิดปกติซ่อนอยู่
ค่ะ
ท่านที่มียีนแฝงก็ดำเนินชีวิตตามปกตินะครับไม่ได้มีอาการอ่อนเพลีย หรือว่าซีดเซียวอะไร
อืม อืมค่ะ
ระดับเลือดท่านอาจจะต่ำเล็กๆน้อยๆนะครับ
ค่ะ
พูดง่ายๆคือท่านเหมือนคนปกติเขาเรียกว่าแฝงหรือเป็นพาหะ
ค่ะ
แต่เมื่อถ้าท่านถึงวัย เป็นผู้ใหญ่นะฮะวัยเจริญพันธุ์หรือพูดง่ายๆคือท่าน อาจจะ ถึงวัยที่ท่านจะแต่งงานหรือมีบุตรนะฮะปัจจุบันไม่ได้แต่งงานก็มีบุตรได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ พันธุกรรมเม็ดเลือดแดงมันถ่ายทอดจากทางคู่สมรสนะฮะครึ่งหนึ่งนะฮะอย่างเด็กที่ป่วยก็แสดงว่าคุณพ่อกับคุณแม่มีภาวะพันธุกรรมธาลัสซีเมียแฝงทั้งสองท่าน
ค่ะ ค่ะ
ถึงได้มีโอกาสที่มีลูกป่วย
อืม ค่ะ
นะครับงั้น คนที่ถ่ายทอดพันธุกรรมธาลัสซีเมียให้เด็กก็คือคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
แต่สิ่งนี้อยากให้อยู่กันด้วยความรู้ความเข้าใจอย่าเพิ่งโทษกัน
ค่ะ
นะฮะอย่าเพิ่งโทษกันว่าทางชั้นตระกูลชั้นดีตระกูลเธออันนั้นไม่ใช่หรอกครับมันเป็นเรื่องที่เราไม่รู้ถ้าเรารู้ว่าจริงเป็นเรื่องที่พบบ่อยมากๆในคนไทยจะได้ช่วยกันคิดหาทางป้องกันไม่ให้
ค่ะ
มีเด็กที่เกิดมาใหม่ป่วยเป็นโรคนี้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าธาลัสซีเมียนั้น นะครับเป็นเรื่องใกล้ตัวคนไทยนะครับซึ่งไม่ควรมองข้ามนะครับ
ค่ะ แล้วสำหรับกลุ่มเสี่ยงที่ อยากมีบุตรล่ะคะพี่หมอในกรณีเนี้ยเคสเนี้ยต้องทำยังไงคะพี่หมอ
ครับครับก็ดังนั้นคำว่ากลุ่มเสี่ยงนะฮะหรือว่าคู่สมรสกลุ่มเสี่ยงหรือท่านที่จะกำเนิดบุตรนั่นเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็มีทางถ้าวิธีเดิมๆนะครับ ถ้าเราประเมินแล้วว่าโอกาสป่วยเนี่ยมีนะครับ1ใน 4เช่นคู่สมรสเป็นภาวะแฝงกับแฝงทั้งคู่
ค่ะ อืม
ต้องเป็นภาวะแฝงชนิดที่สอดคล้องกันด้วยนะครับเช่นเบต้ากับเบต้า
ค่ะ อืม
อัลฟากับอัลฟา
แล้วถ้าเบต้ากับอัลฟาล่ะคะ
ถ้าอัลฟากับเบต้า โอกาสจะไม่มีทางเป็นโรคเพราะว่ามันอยู่คนละตำแหน่ง
อ๋อ
ของพันธุกรรมนะครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้ในรายละเอียดไว้เราปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้เป็นรายๆแต่ให้ท่านทราบว่า ถ้าจะป้องกันเนี่ยนะครับมันมีตั้งแต่ เกิดตั้งครรภ์ไปแล้วสตรีคุณแม่ก็คือเรียกเป็นสตรีที่ตั้งครรภ์แล้วมีบุตรอยู่ในครรภ์
ค่ะ
ถ้าตั้งครรภ์อ่อนๆรีบปรึกษาหารือทีมแพทย์นะฮะสูติแพทย์หรือกุมารแพทย์ก็ตามเถิดเราอาจจะส่งปรึกษาสูติแพทย์ที่ชำนาญในการวิเคราะห์น้ำคร่ำหรือตรวจวิเคราะห์ เด็กในครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อดูว่าเด็กคนนั้นป่วยหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าป่วยแล้วเป็นชนิดที่รุนแรงนะฮะ รุนแรงผมเรียนอีกทีหนึ่งรุนแรงเรามักจะถือกลุ่มที่เป็นเบต้าเบต้า นะฮะหรือกลุ่มที่เป็นอัลฟา1อัลฟา1หรือแม้กระทั่งกลุ่มที่เป็นเบต้ากับ
อืม
ชนิด E นะฮะ ชนิด E เป็นชนิดหนึ่งที่พบบ่อยในคนไทยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเข้าข่าย3โรคนี้ถือเป็นข้อบ่งชี้ต้องพิจารณาว่า ควรจะต้องยุติการตั้งครรภ์หรือไม่
ค่ะ
อย่างไรก็ตามการยุติการตั้งครรภ์เนี่ยเป็นดุลพินิจของแพทย์แต่ว่าผมแนะนำว่าต้องประเมินจากหลายๆปัจจัยนะครับนะว่า
ค่ะ
เด็กคนนั้นจะเป็นชนิดยิ่งกรณีเบต้าธาลัสซีเมียฮีโมโกลบินอีบางคนเป็นพันธุกรรมที่ผิดปกติแต่เป็นอาจจะแบบที่ไม่รุนแรงนัก
ค่ะค่ะ
แล้วถ้ากุมารแพทย์ให้ความเห็นว่าเขาอาจจะไม่ถึงขั้นซีดรุนแรง พอจะดำเนินชีวิตอยู่ได้แล้วเป็นเด็กที่บังเอิญเป็นเด็กลูกคนแรกผู้ปกครองต้องการลูกคนนี้มากจริงๆก็อาจจะลองลุ้นดูว่าเกิด
ค่ะ
ให้เขาคลอดมาก่อนแล้วเราตามให้หมอเด็กตามมาดูแลเขาไหม
ค่ะ
งั้นเรื่องหลายๆเรื่องทุกเคสต้องดูเป็นรายๆนะฮะข้อบ่งชี้ทางแพทย์มันมีมาตรฐานอยู่ก็จริงแต่ว่าแนะนำว่าก็ต้องประเมินในแต่ละกรณีหรือแต่ละครอบครัวของคู่สมรสด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าแต่งงานอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมแต่งงานแล้ว แต่งงานโดยปกติบางทีในหลายๆคู่เชื่อว่าคุณผู้ชมในหลายๆคู่เองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตรวจเลือดหรืออะไรเงี้ยตอนแต่งงานเนาะแล้วปรากฏว่าเราแต่งงานไปเนี่ยแล้วตั้งครรภ์ขึ้นมาแล้วเราเพิ่งมาทราบว่าตั้งครรภ์ตรงเนี้ยเราเกิดเพิ่งมาทราบเราเช็คเจาะจากการเจาะเลือดหรืออะไรก็ตามแล้วพบว่าเป็นธาลัสซีเมียเนี่ยค่ะไม่ทราบคุณหมอมีข้อแนะนำยังไงคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
ครับ แต่งงานแล้วตอนนี้กำเนิดบุตรหรือยังนะครับ
ยังค่ะอาจจะตั้งครรภ์อยู่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อยังโอเคก็ถือว่ามีความรอบคอบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
วางแผน
แต่ว่าเพิ่งพบว่าเป็นธาลัสซีเมียค่ะ
ครอบครัว ใช่ ซึ่งถ้าประเมินแล้วว่ามีความเสี่ยงที่จะกำเนิดบุตรที่ป่วย ความน่าจะเป็นอาจจะ1ใน4ถ้าเขาเป็นแฝงทั้งคู่นะครับ
ค่ะ
หรือเกิดบังเอิญเขาเป็นโรคชนิดไม่รุนแรงแต่ถ่ายทอดพันธุกรรมผิดปกติให้ลูกได้คนหนึ่งอีกคนเป็นแฝงโอกาสคือ1ใน2
ค่ะ ค่ะ
กรณีอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีทางเลือกหลักๆ2อย่างนะครับ นะฮะอย่างแรก ก็ <laughs> อย่างแรกก็ go on <laughs> มีโดยธรรมชาติแต่ว่าต้องรู้ว่าถึงเวลาภายในอายุครรภ์อ่อนๆนะฮะโดยทั่วไปไม่เกิน4เดือนฮะ3หรือ4เดือนต้องวิเคราะห์ควรจะต้องวิเคราะห์
อืม ค่ะ
น้ำคร่ำหรือวิธีการอื่นๆตามมาตรฐานของสูติศาสตร์นะฮะหรือสูตินรีแพทย์นะครับอันนั้นคือวิธีที่1แล้วก็ต้องทำใจว่าถ้าเกิดเป็นชนิดรุนแรงท่านอาจจะต้องพิจารณาถึงการยุติการตั้งครรภ์
ค่ะ ค่ะ
ส่วนวิธีที่2นะครับสำหรับท่านที่มีศักยภาพปัจจุบันการแพทย์ก็มีเทคโนโลยีต่างๆ หลายอย่างนะฮะเทคโนโลยีของการ เหมือนเขาเรียกว่าการผสมเทียมหรือว่า บางคนเรียกเด็กหลอดแก้วเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีอันหนึ่งที่ช่วยวิเคราะห์บุตรของท่านที่กำเนิดมาเป็นตัวอ่อนนอกครรภ์นะฮะแล้วก็วิเคราะห์เลยว่าตัวอ่อนก็คือ
ค่ะ ค่ะ
จากเซลล์สืบพันธุ์ของฝ่ายชายแล้วก็ไข่ของฝ่ายหญิงใช่ไหมฮะดูว่าตัวอ่อนตัวไหนมีความเป็นโรค ก็จะไม่นำตัวอ่อนตัวนั้นกลับคืนมาจะเลือกเฉพาะตัวอ่อนที่ไม่มีโรคพันธุกรรม นะฮะไม่มีโรคพันธุกรรมธาลัสซีเมียแล้วย้ายตัวอ่อนมาตั้งครรภ์
ค่ะ อืม
นะครับงั้นวิธีที่2ก็อาจจะ มี ค่าใช้จ่ายสูงหน่อยนะครับแล้วก็ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญและทีมงานเฉพาะด้านเป็นกรณีพิเศษนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นคำตอบว่ากรณีคู่สมรสที่อยากจะมีบุตรจริงๆจะทำอย่างไรนะครับ
ค่ะ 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 แล้วก็จริงๆแล้วโรคธาลัสซีเมียเรามีวิธีการป้องกันไหมคะว่าเราควรจะป้องกันยังไงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยค่ะควรจะป้องกันยังไงคะพี่หมอ
ครับคือการป้องกันเนี่ยถ้าเด็กคนนั้นหรือตัวเราญาติเราเป็นไปแล้วนะครับ อันนั้นคือเป็นไปแล้วก็มุ่งหน้าการรักษาหรือว่าอาจจะมีการรักษาให้หายขาดนะฮะเดี๋ยวย้อนมาพูดส่วนการป้องกันจริงๆก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เราคิดเพื่อชาตินะฮะคิดเพื่อพลเมืองไทย
ค่ะ
ถ้าเราช่วยกันป้องกันไม่ให้มีเด็กที่เกิดใหม่ต้องป่วยเป็นโรคนี้ ถ้าคู่สมรสหรือผู้ที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์นะครับหรือผู้จะไม่สมรสก็ตามแต่อยากจะมีบุตรก็ตามเนี่ยนะโดยวิธีการใดๆก็ตาม รู้ว่าตัวเองมียีนแฝงมียีนเม็ดเลือดแดงธาลัสซีเมียแฝงอยู่ นะครับ กับ คู่ของท่านนะฮะควรทั้งสองท่านเนี่ยจูงมือกันมาปรึกษาแพทย์นะฮะแพทย์เฉพาะทางทางโรคเลือดทางโรคพันธุกรรม
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับจะสูติแพทย์หรือกุมารแพทย์ก็ได้
ค่ะ
ท่านจะได้รับคำแนะนำที่เหมาะสมว่ากรณี
ค่ะ
ของท่านเนี่ยควรจะดำเนินการอย่างไร
ได้ค่ะ
นะครับ
แล้วพี่หมอมองว่าโรคธาลัสซีเมียเนี่ยค่ะจะมีส่งผลในเรื่องของเศรษฐกิจภาคเศรษฐกิจแล้วก็ภาคสังคมต่อประเทศเราอย่างไรคะพี่หมอ
โรคนี้พบบ่อยนะครับในคนไทยยีนแฝงก็พบถึง1
ค่ะ
ใน 3ของคนไทย ถ้าพลเมืองทุกวันนี้มีคนเจ็บป่วยมันต้องพึ่งพาการรักษาเพื่อให้มีสุขภาพดี นะครับการรักษาไม่ว่าจะการให้เลือดนะครับการต้องอยู่โรงพยาบาลนะครับการใช้ยาขับเหล็กนะครับเวลาให้เลือดหลายๆครั้งธาตุเหล็กเกินขนาดนะครับต้องกินยาขับเหล็กเพื่อขับสารพิษคือธาตุเหล็กส่วนเกินออกนะครับหรือการระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยอื่นๆที่สัมพันธ์กับความซีดเรื้อรังพวกนี้เป็นมูลค่าค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายนะครับงั้นแทนที่เศรษฐกิจเราจะเดินไปข้างหน้ากลับจะต้องมาตกหล่นกับการต้องมาดูแลสุขภาพของประชาชนส่วนใหญ่ของคนไทยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องถึงเวลาต้อง ปฏิรูปนะครับในส่วนนี้ว่าทำยังไงไม่ให้มี เด็กเกิดใหม่ที่ป่วย นะครับหรือแม้กระทั่งคนที่ป่วยไปแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับก็เป็นภาระต้องรักษา
อืม
ยิ่งถ้าเกิดหวังจะรักษาให้หายขาดเรื่องการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ปลูกถ่าย ไขกระดูกก็ตามซึ่งพวกนี้ก็มีค่าใช้จ่ายสูงนะครับ
ค่ะ
งั้นผลกระทบมันมีหลายๆเรื่องหลายๆอย่างหรือแม้กระทั่งการได้รับเลือดนะครับ การธนาคารเลือดแห่งประเทศไทยศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนั้นก็มีภาระหนักหน่วงนะครับที่ต้องสรรหาเลือดจากผู้บริจาคส่วนหนึ่งหรือส่วนใหญ่ทีเดียวก็คือมาช่วยผู้ป่วยที่ซีดเรื้อรังอาทิเช่นโรคธาลัสซีเมีย
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้การบริหารจัดการมันมีมูลค่ามีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น
ค่ะ
ดังนั้นการที่มีประชากรไทยเจ็บป่วยด้วยโรคนี้มันกระทบในภาพรวมทั้งเศรษฐกิจและสังคมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
อื
แล้วไหนจะเรื่องของความแข็งแรงสุขภาพของประชากรไทย
ค่ะ
นะครับพวกนี้มีผลกระทบกับความมั่นคง
ค่ะไม่ว่าจะเกณฑ์ทหารเกณฑ์ทหาร
ในแง่ของทรัพยากรมนุษย์ไม่ว่าจะเกณฑ์ทหารจะเป็นนักกีฬา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะอะไรต่างๆที่จะขับเคลื่อนพลังของประเทศชาตินะครับ
ค่ะ
ก็จะมีสิ่งนี้ฮะที่ถ้าเราสามารถ แก้ไขนะฮะหรือป้องกันไม่ให้มีคนที่เกิดใหม่ได้
ค่ะ
เด็กที่เกิดใหม่ได้ป่วยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ
ค่ะค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามสุดท้ายค่ะพี่หมอขา พี่หมอมองว่าพี่หรือว่าพี่หมออยากให้ทางรัฐบาลนะคะโดยกระทรวงสาธารณสุขอะค่ะเข้ามามีบทบาทหรือว่ามีส่วนร่วมในการ แก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรคะพี่หมอ
ครับผมก็สะท้อนในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับคนไทยคนหนึ่งนะครับ เรื่องพวกนี้อยู่ที่การให้ความรู้ความเข้าใจและรณรงค์นะครับรวมถึงมี มาตรการต่างๆออกมาช่วยนะครับว่าถ้าเราสามารถ ประเมินได้ว่าคนไทยท่านไหน นะฮะหรือคนที่อาศัยในประเทศไทยก็ตามนะครับเพราะประเทศเพื่อนบ้านก็มีธาลัสซีเมียเยอะ รู้ว่าใครมีภาวะแฝงคนไหนเป็นคนที่จะต้องโอกาสเป็นคู่สมรสกลุ่มเสี่ยงเขาจะได้ประเมินตนเองและระมัดระวังและเข้าหาคำปรึกษาแนะนำนะฮะแต่เนิ่นๆนะครับงั้นสิ่งนี้มันอาจจะต้องเกี่ยวกับการงบประมาณเกี่ยวกับการให้ความรู้ความเข้าใจด้วย
ค่ะ
จริงๆไม่ใช่แค่เพียงภาครัฐนะฮะกระทรวงสาธารณสุขนะหรือรัฐบาลทุกรัฐบาลดำเนินการเรื่องนี้อยู่แต่ทุกภาคส่วนนะฮะภาคเอกชนนะฮะภาคธุรกิจหรือทุกๆคนนะฮะที่สำนึกว่าเราก็เป็นคนไทยต้องช่วยกันนะฮะร่วมมือร่วมใจแล้วก็พยายามปฏิรูปสิ่งนี้ ให้เกิดนะฮะให้เกิดความเสี่ยงที่น้อยที่สุดในคนไทยให้เกิดโรคที่เกิดกับคนไทยคนใหม่มากที่สุดสะท้อนไปถึงจะได้ ลดทอนไอ้ปัญหาที่จะต้อง สิ้นเปลืองงบประมาณในการมาคอยรักษาคนที่เจ็บป่วย
ค่ะ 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 ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะคะ
นะครับ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วนครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ วันนี้ได้รับความรู้นะคะจากพี่หมอมากๆนะคะเกี่ยวกับโรคธาลัสซีเมียนะคะแล้วก็ได้ในเรื่องของวิธีการป้องกันนะคะแล้วก็วิธีการดูแลรักษาตัวเองนะคะในกรณีต่างๆกรณีตั้งครรภ์อะไรต่างๆนะคะก็ได้รับความรู้มากๆนะคะรวมถึงฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในเรื่องของการประชาสัมพันธ์แล้วก็การมีนโยบายที่ไปถึงแก่ประชาชนของเราทุกคนนะคะเพื่อที่ให้ประชากรของไทยเรานั้นเติบโตอย่างมีคุณภาพต่อไปค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่หมอมากๆนะคะสำหรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับธาลัสซีเมียวันนี้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะพี่หมอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะท่านสามารถ
ครับยินดีครับ
รับชมและติดตามรายการคิดเพื่อชาติได้ใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 20:30 นถึง 3 ทุ่มทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision 784 True IDC และรับชมย้อนหลังได้ทุกที่ทุกแพลตฟอร์มของ TNN วันนี้ดิฉันนางสาวศศิปิยาเชื้อชาติและนายแพทย์ปรีดาวานิชเศรษฐกุล ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ